สวัสดีเต้าทูด้วยนะฮะ สวัสดีท่านด้วยนะครับคุยกฎหมายกัน นะครับคุยกฎหมายสอบถามพูดคุยกฎหมายกันท่านไหนอยากจะสนทนาภาษากฎหมายเนี่ยก็เบอร์โทรศัพท์ในช่องนะครับก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะพยายามจะไม่ออกไปเรื่องอื่นเยอะ นะครับเพราะว่าออกไปแล้วคนด่านะฮะ เราก็จะไม่ออกไปเรื่องอื่นฮะเราจะอยู่ในที่ของเรา เราจะอยู่ในแบบของเราดีกว่านะครับเราไปเรื่องอื่นคนด่าเราอยู่ นะฮะเราอยู่ในแบบของเราดีกว่า นะฮะ มือยังไม่หายเลยครับ นะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสวัสดี300กว่าท่านด้วยนะฮะสีเสื้อแจ่มมากเลยครับสวัสดีด้วยนะครับคำถามไหนก็ขอให้ถามดีๆแล้วก็เกิดเป็นประโยชน์แก่สังคมด้วย นะครับแล้วก็เอาเป็นเรื่องของเราดีกว่านะครับอย่าพยายามไปถามแทนคนอื่นเยอะ <laughs> เมื่อวานโดนทนายทอทงว่า เลยน้อยไปหน่อยนึง นะฮะแล้วก็หลายๆอย่างนะฮะ ไป ลงข้อกฎหมายอะไรพาดพิงไปก็คนก็ด่าอีกคนก็โยงโยงแล้วก็ด่าเรา เจ้าหนี้ข่มขู่ที่ทำงานอับอายเราฟ้องได้ไหมเราไปแจ้งความดีกว่าครับนะแนะนำให้เราไปแจ้งความนะครับเรื่องบางเรื่องเราไม่ต้องไป ฟ้องหรอกครับมันเปลืองค่าทนายความ นะครับเราไปใช้สิทธิฟรีทางโรงพักก็ได้ นะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราตำรวจก็สามารถทำได้นะครับเราก็แคปปริ้นหลักฐานแคปปริ้นข้อความอะไรพวกเนี้ย นะครับไปหาตำรวจดีกว่านะครับมันจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะครับอะไรที่มันเป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราต้องจ้างละ นะครับเราควรจะจ้างนะครับผู้ที่เขามีความเชี่ยวชาญในการที่จะทำคดีให้เรานะฮะบางคนบอกว่าเอ้ยนะครับไม่จ้างทนายความเราสามารถว่าความเองได้ไหมนะครับก็ต้องตอบว่าว่าความได้นะฮะกฎหมายไม่ได้บังคับแต่ประเด็นคือต่อมาเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ทำเองได้ไหมอันนี้ต้องกลับมาถามตัวเรานะว่าเราทำเองได้หรือเปล่านะฮะบางคนบอกว่าฉันทำได้ทำได้ก็ทำสินะฮะฉันทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็ต้องเสียเงินละครับพี่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวกับ อะไรแหละอย่างเงี้ยนะครับให้เราเข้าใจอย่างเงี้ยบริบทมันเป็นแบบเนี้ยครับให้ฟังเป็นกลางๆไม่ใช่เอ้ยมาปุ๊บหาแต่ของฟรีของฟรีนะครับแล้วบอกว่าของฟรีทำไมไม่ดีวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกครับเราต้องดูบริบทตามความเหมาะสมด้วยสวัสดีวันอาทิตย์นะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณที่กดหัวใจรัวๆให้ด้วยนะครับช่วยกันเปิดการมองเห็นขอบคุณที่ส่งของขวัญให้ด้วยนะครับมันจะได้เปิดการมองเห็นกัน นะสวัสดี FC ด้วยนะครับนะฮะทนายน่าจะเมื่อยมือแน่เลยนะครับ ใช่ฮะพี่ สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะทนายพัฒน์
เชิญครับว่าไงครับ
ค่ะหนูมีเรื่องปรึกษาค่ะ พอดี เรื่องมันมีอยู่ว่าหนูอะโดนข้างห้องอนาจารใช่ไหมคะ
ครับ ข้างห้องอนาจารคือเขาทำอะไรคุณพี่ฮะ
รอบแรกอะนะคะเขามารอบแรกอะนะคะประมาณ3 ทุ่ม หนูไปตากผ้า คือเป็นห้องอะแถวมันมีทั้งหมดอะ6 ห้อง
ครับ
ซึ่งมันหันหน้าเข้าหากันแล้วหนูอะ ปั่นผ้าอยู่แฟนหนูจะไปขับแก๊ปทุกวัน แล้วเป็นจังหวะที่ช่วงแฟนหนูไม่อยู่ แล้ว เขาเข้าห้องไม่ได้ ซึ่งหนูกับผู้ ที่อนาจารอะนะคะผู้ต้องหานะคะซึ่งรู้จักกัน เพราะว่าเราก็อยู่ตึกเนี้ยมาหลายปี
เราจะเข้าห้องไม่ได้แล้วยังไงครับเขามาทำอะไร
แล้วทีเนี้ยเขามาขอเข้าห้องน้ำรอบแรกอะนะคะรอบแรกเขามาขอเข้าห้องน้ำเพราะแต่หนูอะตากผ้าอยู่ข้างบ้าน
ครับ
ค่ะพอรอบที่สองอะนะคะหนูตากผ้าเสร็จ หนูพร้อมที่จะเข้าห้องแล้วเพื่อที่จะปิดห้องล็อกห้องแต่คนที่ขอเข้าห้องน้ำแล้วทีเนี้ย
สรุปว่าเขาทำอะไรล่ะเขาทำอะไรเขาจกเขาแหย่เขาทำอะไร
เขาลวนลามค่ะแล้วก็มีทำสำเร็จความใคร่
เขาทำอะไรล่ะฮะ เอ้าคุณไปปล่อยให้เขาทำจนสำเร็จได้ไงอ่ะ
ก็คือหนูอยู่ในห้อง แล้วก็ คือเขาตัวค่อนข้างตัวสูงแล้วหนูก็ไม่กล้า
โอ้ยมันสำเร็จนี่มันไม่ใช่นะวิเดียวแล้วยังไงต่อสำเร็จนี่เขาทำอะไรคุณเอาให้มันตรงหน่อยดิ
เขาก็ ลวนลาม
คือลวนลามนี่เขาทำอะไรลวนลามนี่โอ้ช่องก็จะบิน
อย่างเช่น จับนมแล้วก็
แล้วคุณยอมทำไมอ่ะแล้วทำไมไม่ร้องให้คนอื่นช่วยอ่ะ แล้วหลังจากวันนั้นคุณออกมากี่วันคุณบอกผัวคุณเลยไหมวันนั้น ไม่อีกกูฟังว่ายินยอมอ่ะ แล้วไงต่อตำรวจว่าไง เอาก็เรื่องของเขาครับก็อยู่ที่ตำรวจแต่ผมฟังว่ายินยอมอ่ะไป เขาทำจริงไม่รู้อ่ะเขายินยอมไหมล่ะเขาสู้ว่ายินยอมไหมล่ะ เขาสู้ว่ายินยอมไหมครับถ้าเขาสู้ว่ายินยอมนี่เรียบร้อยนะครับผมดูพฤติการแล้ว ผมฟังให้ยินยอมเหมือนกันครับเขาสู้ถูกต้องแล้วครับ
อืม
ผมฟังว่าเขาสู้ถูกว่ายินยอม นะฮะ ผิดวิสัยของคนอื่นมากครับ
อืม
ครับเขาเข้าไปในห้องหนึ่งคุณอยู่บ้าน ห้องติดกันเป็นห้องแถว6ห้อง
ค่ะ ค่ะ
คุณยอมให้เขาเข้าห้องน้ำ คุณซักผ้าอยู่หลังบ้าน
ค่ะ
วิสัยผู้หญิงทั่วไปเขาไม่ให้ผู้ชายเข้าห้องหรอกครับ ต่อไป
อันนี้ รอบแรกนะคะรอบแรกที่เขาเข้าหนูอนุญาตให้แต่รอบสองหนูไม่ได้อนุญาตให้เขาเข้า
มันเคยทำรอบแรกรอบสองมันก็ได้อีกอะครับมันทำสองรอบเหรอทีนี้
ใช่ค่ะก็คือ
ยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งไปกันใหญ่ฮะ มี
รอบแรกอะค่ะเขาเข้าขอเข้าห้องน้ำหนูก็เลยให้
รอบแรกเสร็จไหม
แต่ รอบแรกไม่ได้ ถอดเสื้อผ้าไม่ได้ทำ
รอบแรกทำอะไร
เขาเข้ามาเข้าห้องน้ำ เหมือนมาฉี่อะค่ะ
แล้วตอนเข้าอนาจารคุณกี่นาที
ตอนนั้นหลังรอบที่สองอะนะคะเขาอนาจารประมาณ เกือบ5 ทุ่มอะค่ะ
ไม่กี่นาทีผมถามระยะเวลาที่เขาทำ
ประมาณ10 นาที
10 นาทีทำอะไรอยู่10 นาที
ทำสำเร็จความใคร่ตัวเอง
แล้วคุณทำอะไรอยู่คุณอ่ะ
หนูก็ยืนตัวสั่นอยู่ข้างใน
ไม่ร้องเลย
หนูร้องหนูพูดแต่ว่าไม่มีใครได้ยินเพราะมันเป็นห้องเก็บเสียง
เอาแล้วทำไมไม่ออกจากห้อง
แล้วก็ไม่มีคนอยู่
แล้วทำไมไม่ออกจากห้อง
เพราะว่ามันยืนขวางอยู่หน้าประตู
แล้วออกไปทำไมไม่แจ้งความทันที
รอบแรกหนูไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไงหนูไม่รู้ว่าจะเอายังไง
คุณได้จับตัวเขาไหม
จับเขาอะจับตัวหนู
จับตัวคุณจับตรงไหนบ้าง
ก็คือดึงเข้าไป
แล้วคุณทำอะไร จับเฉย ฟังยากว่ะ ฟังยาก ผมว่ายินยอม ผิดวิสัยคนทั่วไปมากครับ คุณดำเนินคดีได้แต่ถ้าฟังความเห็นผมฟังว่ายินยอมแต่ความเห็นคนอื่นผมไม่ทราบ พฤติการอาจจะเป็นอย่างคุณว่าก็ได้คุณอาจไม่ยินยอมก็ได้แต่พฤติการที่มันทำมาคือเราเวลาไม่ใช้กฎหมายเราดูพฤติการอย่างเดียว10ตั้ง10 นาที มันจะฟังว่ายังไงอ่ะ ผัวไม่อยู่ให้เขาเข้าห้องน้ำมันผิดตั้งแต่เปิดประตูให้เขาเข้าห้องน้ำแล้วผมว่า คือรอบสองนี่คือมีการอนาจารกันสองรอบเหรอ คุณอายุเท่าไหร่26มีลูกยัง มีลูกแล้ว ฟังยากฟังยากก็แจ้งความไปก็ว่ากันไปตามกระบวนการแหละถ้าถามความเห็นผมฟังยาก ครับ ตามข้อเท็จจริงนั่นแหละครับฟังได้ก็ฟังได้อะฟังไม่ได้คุณก็โดนเองแจ้งความเท็จไม่ยาก ครับ สู้ก็สู้ไปครับผมทุกอย่างก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน คุณก็มีสิทธิ์ฟ้องคุณก็มีสิทธิ์ดำเนินคดีเขาก็มีสิทธิ์สู้เหมือนกัน ก็ว่ากันไปที่พฤติการ ผมไม่ได้ตอบอย่างนั้นครับแต่ถ้าฟังความเห็นผมผมฟังไม่ยินยอมอ่ะ ครับ ครับ ผมชัดนะผมบอกก่อนนะ ผมแรงไปไหมอ่ะ ผมให้คำปรึกษาแรงเหรอ นะฮะผมให้คำปรึกษาแรงไหมผมก็ชอบกลัวช่องผมบินผิดตั้งแต่เปิดประตูแล้วถูกไหม คือหลักอ่ะคือวิธีการวินิจฉัยคดีเนี่ยมันต้องดูตามพฤติการ นะครับดูตามความเป็นจริงเราไม่รู้หรอกครับว่าสองคนเขาทำอะไรกันเขายินยอมหรือไม่ยินยอมก็แล้วแต่แต่ มันดูว่าความเป็นจริงคืออะไรอ่ะ นะผัวไม่อยู่เปิดประตูให้ผู้ชายก็ไปเข้าห้องน้ำในห้องอ่ะมึงฟังว่ายังไงกูถามก่อนขออนุญาตหยาบหน่อยนะ FC ฟังว่ายังไงครับ นะฮะตาแดงฮะข้างนี้แดงเพราะมันเป็นต้อฮะ พี่ฟังว่ายังไง10 นาทีผัวค่อยยังไม่ถึง10 นาทีเลย อยากให้มัน10 นาทีใช่ไหม ทนายตอบแรงค่ะฟังไม่ขึ้นค่ะ ผมก็ตอบตรงนะผมไม่ได้ให้ใครไปอุ๊ยอย่ามาอวยกันนะผมไม่เอาผมไม่ชอบนะฮะฟังใจเขาใจเราถ้าเราเป็นทนายฝ่ายจำเลยกูก็สู้ละแบบเนี้ยถึงขั้นเข้าห้องน้ำเปิดประตูให้เข้าห้องน้ำอ่ะจะฟังว่ายังไงอ่ะ นะครับผัวไม่อยู่ให้ผู้ชายเข้าห้องน้ำมึงฟังว่ายังไงก่อน นะฮะเอาข้อนี้ก่อนนะ ผมถามเนี่ยเอา คุณเปิดประตูให้เขาห้องน้ำใช่ไหมใช่เปิดเองรอบแรกเข้ารอบสองเข้า6 ห้องไม่ร้องสักแอะ นะครับ อยู่ข้างๆ6 ห้องห้องเก็บเสียงมันฟังได้ไหมอ่ะหลังจากเกิดเหตุไปแจ้งความเลยไหมก็ไม่แจ้ง นะฮะหรือว่าหลังจากเกิดเหตุบอกผัวไหมไม่บอกมึงฟังว่ายังไงเอากูถามก่อนเอาอย่างเงี้ยเอาเรื่องอย่างเงี้ย วิสัยของคนที่มันโดนสิ่งที่มันไม่ใช่อ่ะ นะครับขัดหูมากแล้วเราต้องมาฟังในเรื่องแบบนี้ทุกวันไม่ได้บอกนะว่าสิ่งที่เขาพูดจะไม่จริงมันอาจจะจริงก็ได้แต่มันฟังไม่ได้ไงเข้าใจไหม มันพูดได้มันจริงก็ได้แต่มันฟังไม่ได้ เมื่อสู้คดีกันความกันอ่ะเมื่อเกิดความสงสัยอ่ะก็ต้องยกประโยชน์ให้แก่จำเลยอยู่แล้วยก นะมาตรา227วิอาญาหากเกิดความสงสัยยกประโยชน์ให้แก่จำเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเวลาการทำคดีความอ่ะมันต้องดูเขาดูเราด้วยนะไม่ใช่ว่าเอปั๊บคนนี้ไปแจ้งความแล้วผิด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 เลยไม่ใช่นะฮะยกฟ้องก็หลายรายแล้วนะฮะผมบอกให้ ไม่ใช่ไปแจ้งความดำเนินคดีอย่างเดียวยกหมดอ่ะยกก็มียกเยอะด้วยผมบอกให้ไม่ใช่ว่าจะไปเอาเขาอย่างเดียวอ่ะ ยกมาแล้วโดนนะมึงแจ้งความเท็จนะเบิกความเท็จอีกฟ้องเท็จอีก นำสืบเอกสารเท็จอีก พยานเท็จอีกมาอีกเยอะแยะเลย กดหัวใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผู้ชายมองออกว่ามีใจถึงกล้าเข้าห้องน้ำผมก็คิดว่าอย่างนั้นน่ะแต่ประเด็นคือว่าพอมันรู้เรื่องกลัวเขาไปบอกผัว นะฮะถ้าเป็นผมคิดนะพยานกลัวเขาไปบอกผัวใช่ไหมพยานถึงแจ้งความจับเขาอ่ะ ไม่ค่ะแล้วแต่มึงจะตอบกูบอกเลยขออนุญาตนะแล้วแต่มึงจะตอบเลยมึงตอบก็แล้วแต่เป็นพิรุธอ่ะ กูไม่ได้ถามว่ามึงตอบว่าใช่ก็แล้วแต่ไม่ใช่อยู่แล้วกูรู้ว่าคำตอบว่ามึงตอบไม่ใช่แต่การถามแบบเนี้ยเพื่อให้ศาลรู้ว่าเออว่ะ แม่งกลัวผัวจับได้ความจริงเดี๋ยวไอ้นี่มาเล้าหรืออีกวันหน้ากูก็เลยไปเสียดีกว่าเดี๋ยวผัวโดนตีนผัวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถามแบบเนี้ย ถามไม่สนใจคำตอบด้วยแล้วแต่เลยถ้าตอบว่าใช่อย่างเงี้ยยกแต่ถ้าตอบไม่ใช่ศาลก็ติงเป็นพิรุธไว้หนึ่งแต้ม นะฮะใช่ไหมฟังอย่างนั้นไหมพี่ฟังเหมือนผมไหม ผมชอบมากเลยนะไอ้คดีแบบเนี้ย นะฮะ ถามเอาซักละเอียดนี่ไปไม่เป็นนะผมบอกให้มีลูกมาแล้วด้วย นะครับมีลูกด้วย26แล้วมีลูกมาแล้วด้วยไม่ใช่ไม่เคยมีผัวนะฮะเราก็เคยมีผัวมาแล้ว นะฮะ ถูกไหม นะฮะผมมองว่า คือคนน่ะถ้ามันไม่มีใจเลยอ่ะมันไม่กล้าเข้าหรอกคนจะทำความผิดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันต้องคิดก่อนอ่ะเป็นเราจะลองเหยื่อดูอ่ะแม่งจะล่อไก่ดูนี่ก็ต้องแบบต้องวัดดูก่อนว่ามึงมีใจกูแน่นอนไอ้คนเนี่ยผมเคยเจอแล้วไม่ใช่กูไม่เคยเป็นนะมีใจปั๊บกูลองจับดูเนี่ยหมูมันขนลุกมึงเจอแน่ นะฮะถ้ากูจับดูแล้วมึงขนลุกอ่ะแสดงว่าใช่แล้วมึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่มีทางรอดหรอกกูจับแขนดูอีนี่ขนลุกขึ้นมึงเตรียมตัวถ้าแบบเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมฮะ มันเทสได้สัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์ นะฮะทีเนี้ยผมก็เชื่อว่าผมก็เชื่อนะอาจจะจริงไม่จริงผมไม่รู้ว่าเชื่อว่าปุ๊บก็ ภายนอกก่อนยังไม่ภายในนู่นนี่นั่นข้างหน้าค่อยนู่นนี่นั่น ขอกันน่ะหน้างานน่ะเนาะหน้างานน่ะนะ หน้างานน่ะนะก็ นะก็มีธงมีถอดให้จงให้จับด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ใช่ไหมฮะ แฟชั่นผมนี่แหละ นะพี่จะแฟชั่นใครนะฮะ เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยคือเราก็ทันน่ะอย่าบอกว่าเราไม่ทันนะ ฮะ ถามคดีความถามความอ่ะ บอกให้มึงมาเอื้ออักนะมึงโดนนะบอกก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะแบบนี้เขาเรียกว่าออกตัวล่อฟรีครับกลัวโดนแข้งผัวชัดเจนดีค่ะ นะถ้าเป็นเรารู้ตั้งแต่ขอเข้าห้องน้ำแล้วค่ะ แมนยูเคยบวชหลายๆปีบ่นี่ นะ บอนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณของขวัญด้วยนะฮะสวัสดี 1,500 กว่าท่านด้วยนะฮะ หนีจากช่องนู้นมาช่องนี้ใช่ไหมแม่ผัวมีปัญหาไม่ให้ลูกฟ้องศาลเอาครับสิทธิ์อยู่ที่แม่ 100% โทรศัพท์สอบถามได้นะครับคุยกันเองนะฮะ คุยกันเองนะครับคุยกัน2คนรู้กันทั้งประเทศ เป็นพยานคดีอาญาใช้เวลานานไหมครับไม่นานครับครึ่งวันก็เสร็จครับ นะฮะคุยกันแค่2คนโทรมาได้เลย ส่วนจะใครจะได้ยินช่างแม่มึงทนายได้ยินข่าวทนายทอไหมคะได้ยินข่าวครับจริงไม่จริงเรื่องของเขาไม่อยากยุ่งไม่อยากเสือกนะฮะโดนดุไม่เอานะฮะก็ว่ากันไปตามกระบวนการนั่นแหละ